สวัสดีวัยรุ่นพบกับผมในช่องวัยรุ่นโกโกวาไม่ใช่แล้ว วันนี้ผมจะปัดทัวร์บ้าน <laughs> นายเห็นอะไรมาเฮ้ย นั่นมันคือ ต้นบอนไงไม่รู้ ใครอยากให้ผมเล่นเกมพิมพ์มาเลยคำว่าเกม เกม เกมมิ่ง พาทัวร์บ้าน <laughs> ผมจะมาทัวร์บ้าน โอเค ถึงเวลาปิดคลิปแล้วทัวร์แค่นี้แหละขี้เกียจ โอเค ใครชอบกดไลค์ ใครไม่ชอบกด dislike ก็ได้ กดไลค์ถึง 10 ไลค์ให้เป็นกำลังใจผมหน่อย นี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย บาย